สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
พฤหัสบดีที่นี่ PBN 3 Media Channel ครับ ในวันนี้ครับ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ของผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เมื่อพร้อมกันแล้วเชิญทุกท่านรับชมครับ
เชิญค่ะ
โรงเรียนดีขอชื่นชมโรงเรียนบ้านห้วยทรายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 บริหารงานโดยนางณัชชา ทาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทราย กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ปลูกผักบุ้งบนแผ่นพลาสติกเสริมสร้างคุณธรรมนำอาชีพ กิจกรรมปลูกผักบุ้งบนแผ่นพลาสติกเสริมสร้างคุณธรรมนำอาชีพให้กับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในชั่วโมงวิชาการงานอาชีพ ซึ่งการปลูกผักบุ้งบนแผ่นพลาสติกช่วยในการประหยัดน้ำลดภาระในการลดน้ำ ซึ่งปกติต้องรดน้ำทุกวันเช้า เย็น แต่ถ้าปลูกบนแผ่นพลาสติกจะลดน้ำเพียงสัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้น และที่สำคัญกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักหน้าที่มีความรับผิดชอบ มีวินัยและคุณธรรมในตนเองการปลูกผักบุ้งบนแผ่นพลาสติก ยังเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทราย ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. ผู้เรียนรู้จักหน้าที่มีความรับผิดชอบมีวินัยในตนเอง และมีคุณธรรมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. นักเรียนมีความรู้มีอาชีพสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในอนาคต 3. นักเรียนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำผลผลิตไปขายในชุมชน และนำไปประกอบอาหารกลางวันได้ ผลที่เกิดกับในโรงเรียน 1. โรงเรียนนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนประสบผลสำเร็จ 2. โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning 3. มีวัตถุดิบราคาถูกในการประกอบอาหารกลางวัน ผลที่เกิดขึ้นกับครู 1. ครูได้มีความรู้และมีส่วนร่วมในการปลูกพืชผักสวนครัวสามารถนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันและอาชีพเสริมได้ 2. ครูมีความตระหนักถึงข้อดีของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนสามารถนำแนวคิดการปลูกพืชโดยการประหยัดน้ำและนำไปปรับใช้และต่อยอดในการประกอบอาชีพและประกอบอาหารโดยใช้งบประมาณไม่มากเสริมเป็นรายได้ของครอบครัวได้ โรงเรียนดีขอชื่นชมโรงเรียนบ้านห้วยทรายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
เนี่ยคุณครูเขานะคะทำโดยการใช้พลาสติกสีดำเนี่ยปูพื้นก่อนนะคะ แล้วนำดินนะมาวางบนพลาสติกสีดำนะคะ นะคะ อันนี้ก็ช่วยในการทำอะไรลูก ฮะ ช่วยอะไรลูกเก็บน้ำเก็บกักน้ำได้นานเลยลูกพอคุณครูเขารดน้ำไปเนี่ยเห็นไหมคะแทนที่จะซึมลงดินที่มีพื้นที่ใหญ่ๆแห้งเร็วก็ปรากฏว่าเขาก็จะซึมผ่านเฉพาะในแปลงผักตรงนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมีทางเสียงด้วยลูกใช่ค่ะ นะคะเป็นการดัดแปลงนะลูกนะความคิด ของ อันนี้เป็นผลงานของ พี่มัธยมเนาะ
เอาใครพูดเนาะ
นะคะ อันนี้สรุป บอกพอออยสิเขาเรียกผักอะไรลูก ผักบุ้ง ผักบุ้งกินแล้วดีไหม บำรุงสายตาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำให้เราสูง เก่งสวยไหมลูกสวยไหม สวยแน่
จับเบาๆเด้อ
ครับและในตอนหน้านะครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้บริหารคุณครูหรือนักเรียนจากโรงเรียนใดนั้นอย่าลืมกด Subscribe กด Like and Share เพื่อติดตามข่าวสารและเรื่องราวดีๆจากเราและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ